พันตรีสุมิตรวรวงศ์ตำแหน่งผู้ช่วยสัสดีอำเภอเมืองชัยภูมิทหารที่เกณฑ์เยอะ แต่พวกที่เป็นผู้หญิงเขาจะแต่งตัวเป็นหญิงมา
เจ๊กระเทยคนนี้มาจับใบดำใบแดงจะได้เป็นทหารไหมลุ้นอยู่เนี่ยครับ
ดำ
วายโอ้ยเจ๊อะไรกันเนี่ยวีดวิวหนุกหูเชียว
นี่คุณเป็นผู้ชายคุณจะกรี๊ดกร๊าดอะไรเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ยผู้ชายจริงๆเนี่ยเขาไม่เห็นกรี๊ดกร๊าดเลยเขาจะจับเขานิ่งๆเนี่ยแมนๆเลยเนี่ย
เออจับกันเงียบๆเนี่ยเดี๋ยวพี่บึกเขาโกรธเอานะเนี่ย
จับเลย
โอ้ดูพี่แมนเนี่ย
แมนแมน ดำ
เอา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 กรีบกรีบกรีบแต๋วออกเลยเว้ยเก็บไม่อยู่
เป็นแล้วเพื่อนรอดรอดรอดแล้ว
ว้ายถอดด้วย
오빤 강남스타일.
โอ้โหถึงกับกังนำสไตล์กันเลย ว้ายเฮ้ยกรี๊ดหนักกว่าแม่พวกนั้นอีกโอ้ยดูไม่ออกเลยน่ากลัวจังสมัยเนี้ยผู้ชายแท้เนี่ยเขาดูกันยังไงวะ โอ้โห โอ้ยหนุกใหญ่เลย
แต่ใบดำคุณไม่ถูกทหารนะแต่ว่าออกครับร้องปี๊ดใหญ่เลยแอบมานะแอบมาแมนหมดทุกอย่างพอจับถูกครับแต่ว่าออก เพื่อนฝูงเต็มร้องรำทำเพลงดูไม่ออกครับดูไม่ออกตัวนี้ดูไม่ออกจริง
ขอขอบคุณพันตรีสุมิตรวรวงศ์ผู้ช่วยสัสดีอำเภอเมืองชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิเจ้าของเรื่องแอปมาทั้งวัน